คือมัน มันเป็นนางพญาได้แต่มันต้องมันดูแก่อะ เข้าใจปะ นอตออยากให้ใครกลับมาใหม่ อยากดูคนใหม่ๆอะไม่ได้อยากให้ใครกลับมาใหม่หรอก <laughs> อยากเห็นคนใหม่ๆบ้างอะ อืมอาจจะเป็นเพราะผอมด้วยแหละ เอ็ม ยู เขาชอบแก่ๆเท่าๆน้ำตาล ไอ้บ้า ส่วนตัวชอบน้ำตาล มากในบรรดานางงามจึงมากโอ้ยขอบคุณค่ะใช้แป้งเด็กกับอุทัยทิพย์เอาอยู่ค่ะจะบ้าเหรอ พูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ ได้ยินเสียงซ่าๆตลอดเลยพัดลมเสียงพัดลมค่ะไม่ต้องห่วง รู้สึกว่าแม่ปอนแต่งหน้าแต่งตาจึ้งนะแต่ผ่านกล้อง ดูซอฟๆอืม จริตติดเนย ก็ต้องแก้ แก่อะไรเขาเพิ่งยี่สิบก็ใช่ไง เขาเพิ่งยี่สิบแต่ควรไม่ไม่ควรแต่งให้เขาดูแก่ค่ะ ให้มันมีความสดใสในวัยที่มันควรเป็นแต่มันต้องเป็นตัวเองที่ทำให้มันดูเป็นนางพญา เข้าใจปะ อย่างทุกวันนี้นอตอไม่แต่งหน้าเข้มเลยนะ แต่มันใช้ inner เข้าช่วยค่ะ ไมโลสิงโตนอน ชอบรายการ Survivor ช่องสามสิบเอ็ดที่นอตอน ที่น้องน้ำตาลเป็นพิธีกรสนุกมากขอบคุณนะคะฝากดูด้วยนะคะรายการ Survivor ภารกิจพิชิตยอดขายทุกวันเสาร์หกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ <laughs> โอปอต้อง feel หมอไอได้อยู่นะแม่หวานแต่มีความ queen เออ มันเป็น คือมันเป็นความ queen ได้ที่มันไม่ต้องแก่ เข้าใจปะ เสียดายความเด็กของน้องแค่นั้นเลย ต้องปรับมันต้องปรับอะมันต้องมันต้องลองเอาช่างแต่งหน้าแบบที่มันแบบเก่งๆอะมาลองปรับลุคมาลองอะไรดูแบบออกงงออกงานอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเป็นแบบ เป็น feel feel ดาราได้ ไม่ต้องเข้มจ๋าขนาดนั้นเป็น feel ดาราไปได้เพราะว่าเราอยู่ในไทยเราถ่ายงานอยู่แล้วแต่แบบพอเป็นลุคอะไรแบบ glam อะไรอย่างเงี้ยค่อยว่ากัน คือเราต้องไม่อยากให้คนมานั่งแบบว่าอุ๊ยแต่งน้อยแต่งแบบอะไรอย่างเงี้ยให้ให้มันไปอยู่ที่ inner ดีกว่า ลูกกำลังตีกันระหว่างเด็กกับแก่อืม วันนี้แต่งสวยนะวันนี้ทำอะไรอ่ะน้องยังไม่เห็นเลย น้องเป็นผู้ป่วยมะเร็งมาก่อนด้วยหรือเปล่าทำให้ดูแก่ หรอ น้องอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ เพิ่มเพิ่มกล้ามเนื้อให้ มันดูกระชับ อ่าออกกำลังกายอาจจะช่วยได้ตรงนี้ ฉันเชียร์อุบล ทุกคนเชียร์อุบลเยอะ แล้วตอนเป็นพิธีกรเป็นยังไงบ้างสนุกมากแล้วก็ท้าทายดี เสียงหายตลอด น้องดูซูบอาจจะอาจจะลดน้ำหนักผิดวิธีอะน้องตอว่านะเพราะว่า น้องลดน้ำหนักน้องผอมจริงแต่ว่าน้องน้องดูไม่ firm อะ ปอปอเคยเป็นแค่เนื้องอกที่เต้านม อืมแต่เนื้องอกมันไม่ได้น่ากลัวมากขนาดนั้นนี่ มันไม่เกี่ยว คอเล็กมากคอเขาเล็กมาก อืมนางเป็นคนหน้าเล็กด้วยแหละ ดูซูริดิซูริอะสดใส หุ่น healthy แต่ถ้า lean ลงได้หุ่นแบบซูริจะสวยมากๆเลย ปรับอีกอย่างหนึ่งคือน้องชอบเกร็งคอ ชอบแบบ รู้จะเห็นหัวนมไหมแบบแบบแบบ อะไรอย่างเงี้ย ต้องไม่เกร็ง อย่าไปเกร็งให้มันเป็นแบบเป็นธรรมชาติของมันไป น้องชอบเกร็งแบบ อะไรอย่างเงี้ย ดูแต่กล้ามเนื้อท้อง อันโถ ไม่ต้องเกร็งคอยิ่งเกร็งคอมันจะยิ่งดูแบบ เหมือนแบบ กินมาสิอะไรอย่างเงี้ย ไม่ เออ ต้องแก้ต้องแก้ อยากให้เขาจ้างเราต่อเทรนนางงาม เหนื่อยอะ สาวฮอตเนิร์ดเหรอ ใส่สายตาค่ะเพราะว่าอุ้ยเนี่ยพอใส่ปุ๊บชัด คือสายตาเอียงแต่ว่าไม่ได้เอียงเยอะค่ะเอียงประมาณแบบยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยห้าสิบ เล่นโทรศัพท์เยอะตอนคืนเล่นโทรศัพท์เป็นไหมแล้วทุกคนเป็นไหมแบบเล่นโทรศัพท์แล้วก็ชอบนอนอย่างเงี้ย อ่า ไม่ดีเลย ถ้าอยากให้นอตอเทนนางงามก็ต้องให้เขามาจ้างค่ะ เสียเวลาเราทำมาหากินเราสละเวลาให้ไปให้คุณขนาดนั้นแล้วก็ เพราะถ้าจ้างยังไงแม่งก็ทำเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าถ้าไปแบบฟรีๆอ่ะยังไงก็ไม่เต็มที่ เข้าใจปะ คะแนนห้องดำมีส่วนสำคัญ ออมนตอว่าการประกวดนางงามมันมีการเก็บตัวใช่ปะ พอมีการเก็บตัวเนี่ย มันก็เป็นเหมือนการที่เราได้ไปอยู่ในองค์กรเขาแล้วเขาได้เห็นทุกย่างก้าวเหมือนเวลาที่เรามีพนักงานในออฟฟิศอะเราก็จะรู้สันดานของแต่ละคนว่าแบบเอออีกคนนี้มันเป็นยังไงอีกคนนี้มันชอบยังไงอีกคนนี้มันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นหัวหน้าใช่ปะ อันนี้มันก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่า ได้รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเป็นยังไงเข้าใจปะ นั่นแหละ การเก็บตัวนางงามมันก็คือจุดประสงค์เพื่อให้รู้ว่าใครทำงานกับเราง่ายใครที่จะอยู่กับเราได้ องค์กรเขาก็ต้องหา หาคนที่ อยู่ด้วยแล้ว ทำงานง่ายที่สุดอะ พูดถึงนาทาเลียยังเสียดายไม่หยุดหรอ โอ๊ย เสียดายก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อะทุกคน เสียดายก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากทำใจแล้วก็ move on ซะ การประกวดนางงามมันเป็นแค่ช่วง อย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้สนุกได้จอยเป็นสีสันได้กระเทยได้ด่ากันเล่นเฉยๆแค่นั้นเอง แต่อย่าเอาการประกวดมาเป็นทุกอย่างในชีวิตขนาดนั้น คือเราไม่ได้ได้กับเขาอะเข้าใจปะ เวฟไวมากมันต้องไม่เวฟ แบบนานเกินค่ะ นี่ กดตะกร้าได้นะเราตอน ลงคลิปไปอยู่อร่อยของมาซาลิ เขาไม่ใส่น้ำตาลด้วย วันนี้เราตอนไปนอนบ้านพี่นัทเพราะว่า พรุ่งนี้ไปเป็นพิธีกร รายการเซลไวเวอร์ตอนเช้า ถุงหนึ่งเหรอห้าร้อยกรัมอะค่ะ แม่ตอนไม่แน่ใจว่ามันมีกี่อัน แต่ห้าร้อยกรัมก็เยอะอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกอัน มุกลิกันมาก น้องตอนไม่เคยดูมุกอะ เลยไม่รู้ว่า เขาเป็นยังไง น้องป่วยตอนเข้ากองอาจจะยังมีเวลา ออกกำลังกายแบบ ยังไม่มีเวลาออกกำลังกายแบบจริงจังไม่เกี่ยวค่ะ คนป่วย ป่วยเป็นอะไรอ่ะ มันของมาซาลิไปกดใน วิดีโอเราได้เลยเราทำวิดีโอลงแล้วตะกร้าปักตะกร้าไว้แล้วอร่อย ก้มลงกัดมันหวานรู้สึกแปลกๆนิดนึง เราคิดไม่ดีเองนะเนี่ย คนป่วยตรงพยาบาล มันเป็น เพราะว่ามันเป็นแบบ กายภาพ ของน้องที่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะ ตั้งแต่ตอนปีที่แล้วแล้วปะตั้งแต่ตอนปีอันนาเสือแล้วปะที่โอปอก็ดูเหนื่อยอะ recap หน่อยทำไมทารีน่าไม่เข้าเอาเป็นว่า รู้เหตุผลมา แต่บอกไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่รู้มานะมันจริงหรือไม่จริงไง เข้าใจปะก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง มันดูเหนื่อยมันแก้ได้ขนาดนอตอยังแก้ได้เลย นอตอยังแก้ได้เลยตอน ตอนที่ไปตอนที่เราตอนได้มงใหม่ๆนอตอก็ดูเหนื่อยนะ มันแก้ได้ ถ้าใครอยากรู้ไปถามป้าตือค่ะ <laughs> ถูก